เปิดราคาแท้จริง กระบะป้ายแดงน้ำ ระพีภัทร หลังจากผันตัวไปเอาดีด้านเกษตรกรชีวิตก็รุ่งเรืองไม่หยุดจริงๆสำหรับน้ำ ระพีภัทร เอกพันกุล พระเอกดังที่ตอนนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ดาราเท่านั้น เจ้าตัวยังทำอาชีพใหม่ผันตัวเป็นเกษตรกร และหอบครอบครัวไปใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่ที่จังหวัดนครนายก ล่าสุดน้ำ ระพีภัทรโพสต์ภาพตัวเองกับรถคันใหม่ป้ายแดง จี๊ปแรงเลอร์ที่มีราคาเริ่มต้นที่ 5 ล้าน พร้อมระบุคำบรรยายใต้ภาพไว้ว่า เกษตรกรกับรถกระบะที่คู่ควร ท่ามกลางคนดังวงการบันเทิงและแฟนคลับ ต่างแสดงความยินดี และหลุดโฟกัสไปที่ป้ายทะเบียนสวยๆกันเพียบ เป็นที่ทราบกันดีว่าตอนนี้ น้ำ ระพีภัทรยังผันตัวมาเอาดีด้านการเลี้ยงกระบือไทยที่ราคาก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ซึ่งน้ำ ระพีภัทรเลี้ยงควายเพราะเล็งเห็นว่าเป็นสัตว์สวยงาม และยิ่งไปกว่านั้นเป็นสัตว์ที่ทำเกษตรกรรม โดยเฉพาะในการปลูกข้าวและกระบือไทยนี่เองก็เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ซึ่งครั้งหนึ่งน้ำ ระพีภัทรถึงกับต้องปาดน้ำตาเพราะจำใจปล่อยเจ้าควายที่ตนรักมากที่สุดให้ไปอยู่กับเจ้าของคนใหม่ เพราะด้วยสัจจะที่ให้ไว้แล้ว โดยเจ้าควายตัวดังกล่าวชื่อว่าเจ้าเพลิน ซึ่งเรื่องราวของนักแสดงหนุ่มน้ำ ระพีภัทรได้ถูกแชร์ผ่านโลกโซเชียลอย่างมากมาย โดยเจ้าตัวต้องเสียน้ำตาหลังจากที่ประกาศหาเจ้าของใหม่ให้กับควายสุดที่รักที่ชื่อว่าเจ้าเพลินวัย 8 เดือน ซึ่งเจ้าตัวได้เผยว่าจริงๆที่ตั้งราคา 2 ล้านมองว่าเป็นราคาที่สูงมากจริงๆ เพราะคิดว่าไม่มีใครกล้าสู้ราคาแน่นอน แต่สุดท้ายก็มีคนยอมจ่ายในราคา 2 ล้าน และพร้อมรับเจ้าเพลินไปดูแล โดยได้ตัดสินใจปล่อยไปตามสัจจาวาจาที่เคยพูดไว้ ส่วนคนซื้อเจ้าเพลินไปดูแลต่อนั่นก็คือหมอโต้งจากฟาร์มรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ได้นำเงินจำนวน 2 ล้านใส่พานมามอบให้กับน้ำ ระพีภัทร นอกจากนี้น้ำ ระพีภัทรยังมีแม่พันธุ์ควายอีกหลายตัว เมื่อถูกถามว่าหากมีคนมาถามซื้อ 10 ล้านจะยอมปล่อยไหม ซึ่งน้ำ ระพีภัทรก็รีบตอบกลับไปเลยว่าไม่ได้เลยตัวนี้ ตาแต้มแก้มจ้ำตามอัตลักษณ์ควายไทย